สำหรับท่านที่ใช้ Audacity เวอร์ชัน สามจุดสอง เป็นต้นมานะครับ ในส่วนของเมนู Effect ก็จะมีแบบยาวที่เรียงตามชื่อของ Effect กับแบบจัดเป็นกลุ่มแบบนี้ เราสามารถจะสลับไปมาระหว่างเมนูแบบยาวๆ กับเมนูแบบจัดเป็นกลุ่มแบบนี้ ในการตั้งค่านะครับให้คลิกไปที่เมนู Edit แล้วก็คลิกไปที่ Preferences คลิกไปที่ Effect ถ้าเป็นแบบเมนูแบบสั้นๆที่จัดเป็นกลุ่มนะครับ มาที่ Sort or Group นะครับ เลือกไปที่ Default แต่ว่าถ้าเกิดต้องการจะเป็นเมนูแบบยาวๆแบบเดิมนะครับ ก็เลือกมาที่ Sort by Effect Name คลิกปุ่มโอเค เมนูของ Effect ก็จะเป็นแบบยาวๆแบบนี้แล้วนะครับ หากต้องการจะกลับไปเป็นแบบจัดกลุ่มครับก็คลิกไปที่เมนู Edit แล้วก็ Preferences ไปที่ Effect แล้วก็คลิกไปที่ Sort or Group นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Default คลิกปุ่มโอเค เมนูของ Effect ก็จะกลับมาเป็นการจัดแบบกลุ่มแบบนี้แล้วนะครับ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ